กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ร้านซีเลงสโตร์นะครับทุกคนวันนี้ก็พี่มีโค้ดมาแจกกันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับโค้ดนี้ก็ใครที่อยากได้โค้ดครับผมก็เข้ามาดูนะทุกคนโค้ดแรกนะผมก็จะเป็นโค้ดตรงนี้นะทุกคนแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับผมอีกหนึ่งโค้ดนะครับสำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะครับทุกคนโอเคตามนั้นนะครับทุกคน ก็มา ทุกคนพี่รับได้เรียบร้อยแล้วทุกคนมาดูกันว่า มันจะได้เท่าไหร่นะครับทุกคน พี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคน โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาดูนะครับผมวันนี้พี่จะจัดเป็นอะไรนะมาดูเป็นสินค้าแนะนำนะครับทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวจัดเป็นอันนี้ดีกว่าครับทุกคนกางเกง ไซตามะนะทุกคน กางเกงนอนนะครับทุกคน เดี๋ยวลองจัดเลยแล้วกันนะครับทุกคน สำเร็จครับทุกคน มันก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้นะครับทุกคนนี่ง่ายเอง นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวพร้อมกันดีกว่านะครับทุกคนว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จะคุ้มด้วยนะทุกคนเพิ่มกันไม่เสียเวลาเนาะไป โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นนะครับผม ID กางเกงนอนไซตามะนะทุกคนมีหัวขาวครับ มีเสื้อกระต่ายหมายฟันนะครับแล้วก็จะมีหมัดไซตามะครับกางเกงนอนไซตามะครับรองเท้าเปล่า ให้ปากลาวานะครับผมมีตาเป็นตาเป็นป้องนะครับทุกคนแล้วก็มีปืนอาร์เว7 2กระบอกครับเป็น M8 อาร์เว7นะครับทุกคน นี่เป็นไง เท่ไหมครับผมแล้วก็จะมีเป็นสกา นะครับผมอัพเลเวล7ครับผมอีกหนึ่งกระบอกครับ นี่ตึงๆเลยครับทุกคน เอาเรื่องครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอันนี้เป็นท่าทาง นะครับผมท่าทางของ จำชื่อไม่ได้ เรียกหมาปากมาปุ๊บนี่ เป็นไง เท่ไหมครับทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย เราพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดครับจะได้เห็นคอมเมนต์นะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน